สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาทุกท่านมาดูขลุ่ยเป็นการรีวิวแก้นะฮะรีวิวแก้ ที่ มีบุคคลท่านหนึ่งนะฮะ อาจจะไม่ค่อยประสงค์ดีสักเท่าไหร่นะฮะที่นำขลุ่ยของผมคีย์ B flat กับคีย์ A นะครับ ไปทำรีวิวสั้นๆนะครับลงคลิปสั้นทาง YouTube นะฮะแล้วก็มี ผู้คนติดตามรับชมมากถึง 3,500 วิวนะฮะ ซึ่ง ถามว่าได้รับความเสียหายไหมนะครับจริงๆเขาทำมาหลายปีละ แต่เราก็ ตอบบ้างเฉยบ้างครั้งนี้กะจะเฉยก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะมีลูกค้าเนี่ยสอบถามมาว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือไม่ ทำไม่ได้จริงๆหรือไม่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้ขลุ่ยคีย์เดียวกันเลยเป็นขลุ่ยไม้เหมือนกันเลย นะฮะ ซึ่งเป็นขลุ่ยแบบเดียวกันทุกอย่างนำมา เหมือนกันทุกอย่างแต่เขาเก่งนะที่เขาหามาได้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลูกค้าท่านไหนนะฮะ ส่งไปให้เขาทำรีวิว ดูถูกเหยียดหยามอย่างนี้นะฮะซึ่ง ขลุ่ยของผมเนี่ยมันมีเครื่องหมายการค้าครับซึ่งดูออกได้ชัดเจนนะฮะถ้าท่านคิดว่ามันไม่มีผลอะไรท่านก็ลองเอาเครื่องหมายเนี้ยไปจดแจ้งจด ทรัพย์สินทางปัญญานะครับจด เครื่องหมายการค้ากับทางกระทรวงพาณิชย์ดูถ้ามันได้ท่านก็เจ๋งมากนะฮะเจ๋งมากเลยนะฮะซึ่งของผมเนี่ย จดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนพาณิชย์ จำหน่ายเครื่องดนตรีทุกชนิดซึ่งมันก็ครอบคลุมกับขลุ่ยด้วยนะฮะ แล้วก็ ในเนื้อหาเนี่ยก็บอกว่าขลุ่ยไม่ได้มาตรฐานหลอกลวงนะฮะผมถามคำหนึ่งว่าผมไปหลอกลวงใคร ลูกค้าที่ซื้อของผมไปเนี่ย ท่านเสียหายอย่างไร ผมไปหลอกลวงท่านอย่างไรนะฮะ ท่านถึงได้ทำกับผมได้อย่างนี้นะครับ ผมพอจะทราบนะครับว่าขลุ่ย มันมาจากที่ไหนนะฮะแต่เพียงแต่ เราไม่อยากไปตอแยลูกค้าท่านนั่นเองนะฮะแต่ไม่จำเป็นท่านอย่าไปทำสิ ขลุ่ยไม่ดีท่านก็ติดต่อคืนมากับผมเดี๋ยวผมรับซื้อคืนหมดแหละท่านจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ผมก็คืนเงินเท่านั้นส่งขลุ่ยมาให้ผมอย่าไปทำอย่างนั้นนะฮะ จริงๆขอประนามเลยนะฮะขอประนามเลยแล้วก็ขลุ่ย นะครับ มันไม่ได้เป็นอะไรขลุ่ยมันก็ปกติ แต่ท่านเล่นไปทำอย่างเงี้ย แล้วบอกว่าขลุ่ยไม่ได้มาตรฐานนะฮะถามหน่อยว่าวิธีเนี้ย วิธีอย่างนี้เนี่ย ใคร รับรอง นะครับมันคือเสียงอะไรอ่ะแล้วใครรับรองให้ท่านว่าการเช็คมาตรฐานมันต้องเช็คอย่างนี้ แล้วขลุ่ยที่ทำไม่ได้อย่างนี้คือขลุ่ยที่ไม่ได้มาตรฐานทั้งหมด หน่วยงานไหนเป็นคนรับรองอ่ะนะฮะแต่ถามว่ามันทำไม่ได้จริงๆไหมมันไม่ใช่นะแล้วท่านไปเล่นทำให้มันเป็นน่ะอย่างเงี้ย อีกอันหนึ่งลมแรงอีกอันหนึ่งลมเบามันจะไปเท่ากันได้อย่างไรอะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้มันเท่ากันให้ดูนะโดยที่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องอะไรเลยคือมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่ใช่ว่าได้อยู่อย่างนี้ฮะ ไม่ใช่ว่าได้อยู่นะหลักการน่ะในเรื่องของความเพี้ยนของเครื่องเป่านะ อย่างความรู้ทางยามาฮ่าเนี่ยเขาให้ความรู้ไว้เนี่ยครับ เป็นแบรนด์ที่ระดับโลกเลยนะครับเครื่องเป่าทุกชนิดเนี่ยมันจะมีความผันแปร อยู่3สาเหตุ3ปัจจัยนะก็คือ แรงลมนะครับแรงลมตัวผู้เป่าเองแล้วก็เครื่อง นะครับอุณหภูมิพวกนี้ฮะ พวกนี้จะมีผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราไปดัดแปลงตัดแต่งทำให้มันผิดเพี้ยนไปเนี่ยมันเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จนะฮะนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เครื่องหมายการค้านะฮะ มันอยู่ในการ คุ้มครองนะครับของ พาณิชย์กฎหมายทางพาณิชย์อยู่เดี๋ยวผมมาทำให้ดูว่ามันเป็นไปได้ไหม ไม่ต้องไปควบคุมลมอะไรเลยและอีกอย่างที่เขาจะทำเป็นประจำเนี่ยว่าขลุ่ยใครทำได้อย่างนี้เนี่ยมันได้มาตรฐานก็คือ เนี่ยเขาทำเป็นประจำเลยบอกว่าขลุ่ยใครทำได้อย่างนี้ คือขลุ่ยมาตรฐานนะครับเดี๋ยวก่อนนะช่างทุกท่านหรือผู้ขายทุกท่านเนี่ยท่านอย่าไปหลงกลเลยนะ ถ้าท่านไปรีวิวลักษณะอย่างนี้เนี่ยท่านกลายเป็น โจรเลยนะขโมยสูตร ขโมยกระสวนขโมยลอกเลียนแบบ หรือว่าเป็นลูกห้อยลูกหาบลูกหิ้วเลยนะท่านเกมเลยนะ เหตุที่ผมไม่เคยรีวิวอย่างนี้เลยทั้งที่ขลุ่ย ก็สามารถทำได้เนี่ย เพราะมันไม่มีหน่วยงานไหนรับรองนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาเสียงอย่างนี้เนี่ย ไปใช้ในเพลงอะไรเราไม่รู้เลยว่าจะเอาไปใช้อย่างไรนะฮะ ที่ผมใช้เนี่ยที่ผมทำรีวิวประจำเนี่ยที่ให้ความสำคัญมากกว่าก็คือพวกบันไดเสียง เดี๋ยวดูนะ ผมจะไล่บันไดเสียง Major Scale สัก เมื่อก่อนนะผมจะทำรีวิวอยู่5คีย์นะตอนนี้ผมใช้คีย์ B flat ผมจะทำไล่บันไดเสียงให้ได้รับชม7คีย์ เริ่มจาก B flat Major Scale ต่อไปนะครับเป็น C Major Scale ผมลดมา ต่อไปเป็น D Major Scale นะครับ ต่อไปเป็น E major scale นะครับ ต่อไปเป็น F major scale ต่อไปเป็น G major scale ต่อไปเป็น A major scale นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวช้าๆหน่อย ผมจะให้ความสำคัญในเรื่องของสเกลพวกนี้มากกว่า แล้วก็ผมทำตำรับตำราไว้นะครับ เข้ามาปีที่ 2 แต่เราทำเป็นตัวตารางไว้นะครับ น่าจะเกิน 3 ปีละ ซึ่งในตำราต่างๆนะครับ ได้ถูกนำไปใช้อย่างมากมายนะครับ พิมพ์มาครั้งที่ 3 ที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นตำราที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ และก็มีของเก่าความรู้เก่าๆนำมาผสมด้วยนะครับ ซึ่งเราจะให้เครดิตกับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่สืบทอดภูมิปัญญาสืบทอดความรู้กันสืบต่อมานะครับ แล้วนำมาทำในรูปแบบใหม่ๆ ให้ผู้ฝึกใหม่ๆ ได้นำไปศึกษาค้นคว้าได้นำไปเผยแพร่ ให้ศิลปะแขนงนี้ยังคงอยู่คู่เมืองไทยนะฮะ ตรงนี้เป็นรูปแบบของการจับโน้ตแบบมีครึ่งเสียงหรือ flat sharp เข้ามาผสมด้วยนะฮะ แล้วก็ผมยังได้ทำตารางโน้ต 12 คีย์สำหรับขลุ่ยเลาเดียว ไว้อย่างนี้ให้ผู้ฝึกได้สนใจฝึก อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ผมไล่สเกล 7 สเกลเนี่ยก็จะมี B flat ใช้ขลุ่ยคีย์ B flat นะครับ โด move โดเนี่ยโดอยู่ตรงไหนเป็นเสียงอะไรนะครับ เราก็จะนับเป็นคีย์นั้นก็คือเริ่มต้นก็ปิดหมดเป็นโดก็เป็น B flat move โดนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเรก็สูงขึ้นมาอีกหนึ่งเสียง ก็จะเป็นคีย์ C นะครับ แล้วก็เป็นคีย์ D คีย์ E คีย์ F คีย์ G คีย์ A นะฮะ แล้วก็ไล่บันไดเสียงให้ดู ถ้ามันได้ถึง 7 คีย์เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตัว flat sharp มันไม่มีเพี้ยนแล้ว มันไม่มีผิดเพี้ยนแล้ว และรูปแบบการจับวิธีการจับก็จะเป็นการจับคงที่นะครับ ขลุ่ยเนี่ยจะมี 2 สูตรนะครับ ก็จะมีสูตรคู่ควงกับไม่ใช่สูตรคู่ควง คู่ควงเนี่ยถ้าหากว่าแฟลต3 นิ้วเนี่ยนะครับ เป็น sharp นะครับ เป็นควงแฟลต3นิ้วเป็นควงคือเสียงเท่า แล้วก็ยก1นิ้วก็จะกลายเป็น sharp นะครับมันก็มีกรรมวิธี คล้ายๆอรรถกถานะครับที่อธิบายอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าขลุ่ยเนี่ยทำไม่ได้ คีย์ A เนี่ย แล้วบอกว่ามันไม่ได้ อันนี้มันจะดู เอาข้อมูลที่เป็นเท็จผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาไปโกรธไปเกลียดอะไรนักหนานะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมไว้ด้วยนะ อะไรที่เราไม่โต้ไม่ตอบเนี่ยมันก็จะดูเหลิงจนเกินไปนะครับแล้วก็ท่านลูกค้าที่นำขลุ่ยของผมเนี่ยที่ท่านซื้อกับผมเนี่ยครับ นำไปส่งให้เขาเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยว่าท่านทำไปเพื่ออะไรนะฮะ ถ้าท่านมีปัญหาหรือขลุ่ย มันไม่ดีนะฮะท่านติดต่อมาที่ผมเลยนะครับมีลูกค้าไม่น้อยครับที่ผมคืนเงินให้เดี๋ยวผมจะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะ เพราะมีคนที่เขาต้องการขลุ่ยผมอีกมากนะครับบางคนต้องรอเป็น 5-6 เดือน ตัวผมเองก็ต้องการขลุ่ยผม นะครับต้องการขลุ่ยผมกลับคืนผลงานทุกชิ้นสินค้าทุกชิ้นเนี่ยถึงตัวผมไม่ได้ทำเองนะฮะ ผมเป็นเจ้าของธุรกิจนี้นะฮะเรารักสินค้าของเราทุกชิ้นนะครับเปรียบเหมือนลูกเหมือนหลานเลยเพราะเขามี บุญคุณกับเรานะฮะเขาช่วย เราเลี้ยงครอบครัว นะครับสำหรับผู้ทำคลิปเนี่ยที่เอาคลิปผมไปทำในทางเสียหายนะฮะ ท่านก็น่าจะทราบนะครับทาง กฎหมายนะจริงๆมันก็ทำไม่ได้ถ้าท่านคิดว่ามันไม่มีผลอะไรท่านก็เอาไปลองไปจดเครื่องหมายการค้าดูนะฮะ มันต้องไม่มีใครใช้มาก่อนและนี่ใช้มา 4-5 ปีเนี่ยนะฮะ ถ้าท่านจดได้นี่ท่านเก่งเก่งมากๆเลย ไปดูนะ เดี๋ยวทำคีย์ A ให้ดูเดี๋ยวบอกมันดีแต่ B flat นะคีย์ A ไม่ดี นะฮะ มันก็ วิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ <laughs> น่าจะสุดยอดที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับส่วนวิธีอย่างนี้ผมไม่รู้จะเอาไปทำยังไง นะครับก็เป่าได้แต่เพลงนี้แหละเพลงอื่นก็ไม่รู้จะไปเป่ายังไงนะครับไอ้ส่วนที่ผมไล่สเกล7สเกลเมื่อกี้เนี่ย7คีย์เนี่ยในขลุ่ยเลาเดียวจริงๆทำได้12คีย์ ถามว่า มันทำอะไรได้ถ้าท่านฝึกจนชำนาญนะท่านพกขลุ่ยเลาเดียวคีย์ C ก็ได้ท่านเป่าได้ทั้งหมด ครับแต่อาจจะไม่เพราะเหมือนขลุ่ยคีย์ตรง แต่สามารถทำได้ทั้งหมดในกรณีฉุกเฉินก็ดีหรือว่ากรณีที่เราเป่าเพลงนะครับเครื่องสากลเนี่ยเขาจะมีแบบเปลี่ยนคีย์ได้โดยใช้อย่างคีย์บอร์ดก็คีย์บอร์ดตัวเดียวกีตาร์ตัวเดียวเปลี่ยนคีย์ได้โดยการเปลี่ยนคอร์ดแต่ขลุ่ยเราทำไม่ได้ นะครับพอเราฝึกสเกลอ่ะมันจะทำให้เราทำได้ นะประมาณนี้นะครับ ที่มาทำคลิปก็ไม่ได้มีอะไรมากไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แตะต้องไม่ได้จับไม่ได้ก็เราอยู่ของเราดีๆนะผมอยู่ของผมดีๆ ผมไม่เคยไปว่าอะไรให้เขาเลยนะ แล้วก็ เคยเอาคลิปของผมนะไปทำเมื่อ3 ปีที่แล้วมีทั้งภาพทั้งรูปทั้งชื่อทั้งอะไรหมด นะครับเอาไปตัดต่อตัดแต่งนะครับพูดในเชิงเสียหายนะอาจจะไม่ได้ด่าโดยตรงโดยการเลี่ยงบาลีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่กฎหมายใหม่นะครับมันไม่ได้สิแม้กระทั่งชื่อหรือรูปดีๆท่านเอาไปชื่นชม แล้วเปิดรายได้มีโฆษณาอย่างเงี้ยนะฮะชื่นชมก็ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวถ้าให้ผมเหลืออดจริงๆเนี่ยผมจะฟ้องจริงๆนะจะฟ้องให้เป็นตัวอย่างสักทีนะฮะ จะเสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่า นะครับ ก็ เราไม่ได้ ร่ำรวยนะผมขายขลุ่ยเนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่า ขายมาเลี้ยงครอบครัว ขายมาสร้างบ้านสร้างร้านสร้างสมบัติหลักฐานนะครับผมไม่ได้มีอยู่มีกินไม่ได้อยู่สบายนะ ไม่ใช่ว่าผมขายขลุ่ยเนี่ยร่ำรวยไม่ใช่นะฮะ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยผมขายเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นคือการก่อสร้างทั้งหมดนะฮะในอายุ39ย่าง40ปีเนี่ยนะฮะผมทำมาตั้งแต่อายุ30โดยที่เราไม่ใช่ลูกคนรวยนะฮะพ่อแม่ไม่ได้มีให้นะฮะ ผมดิ้นรนทุกสิ่งทุกอย่างจากลูกจ้างเนี่ยลูกจ้างรายวันนะฮะไม่ใช่รายเดือนนะผมทำงานแบกหามทำงานท่าเรือนะฮะทำงานก่อสร้างใช้งานก่อสร้าง เป็นคนงานยกของที่ร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับจน ครูพักลักจำนะครับศึกษาเพิ่มเติมอันไหนศึกษาได้ผมศึกษาหมดนะฮะ จนดิ้นรน กู้เงินนะครับใช้สติปัญญาที่มีอยู่เนี่ย เป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวเราเองนะฮะ ปัจจุบันนี้ทำมา9ปีนะ ทุกวันนี้จดทะเบียนในนามของร้านยิ่งเจริญมินิสโตร์นะฮะ หน้าร้านอยู่ที่เชียงราย นะครับ จำหน่ายสินค้า หลายประเภทนะฮะ แล้วก็ขลุ่ยนี่ก็จัดอยู่ในหนึ่งสินค้าที่จดทะเบียนด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วย สำหรับลูกค้านะครับถ้ามีปัญหานะ ท่านอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับติดต่อมาที่ผมนี่ แล้วคำว่าหลอกลวงนะฮะ ถ้าเกิดการฟ้องร้องกันขึ้นมาเนี่ย ถ้าผมหลอกลวงนะผมหลอกลวงใคร ใครเป็นผู้ถูกหลอกลวงนะให้เอามานะฮะ เราก็มาสู้กันตามความเป็นจริงเลยนะฮะผมไปหลอกให้ท่านซื้อตอนไหนนะฮะขลุ่ยผมก็ขายถูกกว่าเจ้าอื่นเกือบหมด นะฮะก็มีบางเจ้าที่เขาขายถูกกว่าผม แต่โดยทั่วไปละผมขายถูกกว่าเจ้าอื่นทั้งหมดรวมตัวเขาเองด้วยนะฮะ การขายที่ดีเนี่ยการทำอะไรก็ตามนะตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า ไม่ได้มีอะไรเลยเป็นครูกำมะลอเป็นพ่อค้าเถื่อน สินค้าเนี่ยผมจดทะเบียนนะครับเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมได้รับการแต่งตั้งนะครับเป็นปราชญ์ชุมชนอำเภอดอยหลวงซึ่งเป็นปราชญ์ชุมชนแขนง นะครับครูคลังช่างหมอแล้วก็เป็น แขนงโดยตรงทางดนตรีนะครับ ประเภทนะครับดนตรีพื้นบ้านประยุกต์วงเล็บขลุ่ยนะฮะ ซึ่งได้รับการยอมรับจากทางหน่วยงานนะครับแต่งตั้งไม่มีวาระนะครับจนกว่าจะลาออกเองนะฮะและปัจจุบันนี้นะครับได้รับการแต่งตั้งเป็นวิทยากรนะครับ สอนขลุ่ยร่วมสมัย อยู่ที่โรงเรียนบ้านขุนแม่บงตชดนะครับสอนมาเทอมที่2แล้วนะครับ มีหนังสือแต่งตั้งทางราชการถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถที่ได้รับการยอมรับนะครับ ในระดับหน่วยงานราชการนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นครูเถื่อนเป็นครูกำมะลออย่างที่เขาบอกนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยที่เขาไปไล่ประจานคนนั้นไปไล่กำกับคนนั้นคนนี้เขาได้รับหนังสือรับรองจากหน่วยงานไหนนะครับ ให้มาทำหน้าที่นี้ หรือปัจจุบันนี้เขาสอนอยู่ที่ไหน นะครับ หน่วยงานไหนรับรองเขานะฮะ ว่ามาตรฐานของเขาเนี่ย สามารถรับรองขลุ่ย ได้ทั่วไทยได้ทั่วโลกว่าเรานี้ไม่ได้มาตรฐานเรานี้ได้มาตรฐาน อย่าลืมนะว่าขลุ่ยเนี่ยขลุ่ยไทยนะฮะ สากล ขลุ่ยปัจจุบันเนี่ยที่มีคีย์เนี่ยเรายังไม่ได้บรรจุเข้าในหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ ยังไม่ได้บรรจุนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามโนเอาเองว่าของตัวเองถูกของคนนั้นผิดคนนี้ผิดคนโน้นผิดนะฮะ เราว่ากันไปตามเนื้อนะฮะ ทำได้นะครับแต่ไม่ทำเพราะมันไม่มีความจำเป็น ถ้าใครลองไปเผลอทำเผลอรีวิวนี่เข้าเนี่ยท่านหลงกลนะอย่าไปทำช่างไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปสนใจอินโนอะไรทั้งนั้นนะฮะ เอาเสียงดีบันไดเสียงได้เสียงต่ำได้เสียงสูงได้พอจบ นะครับ เนี่ยไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรเลยผมไม่เคยใช้เลยนะฮะ ไม่เคยใช้เลยถึงมันจะได้มาตรฐานอย่างไรเนี่ยเสียงมันไม่ดีเป่าแล้วกินลมมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์จริงๆนะฮะท่านผู้ชมพิจารณาเอานะครับวันนี้ผมก็มา แก้ต่างให้ตัวเองนะครับ หลักการเรียนการศึกษานะไม่ใช่ว่าจะนิ่งนะเมื่อเกิดปัญหาแล้วเราก็ต้องโต้ต้องแย้งด้วยหลักการเหตุและผลนะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงก็จะทำ ผลงานให้มันคงที่แล้วก็พัฒนาความรู้ความสามารถให้มัน อยู่สืบต่อไปนะครับ อันไหนที่เป็นวิทยาทานได้ก็เผยแพร่กันไป สิ่งไหนที่ทราบก็บอกว่าทราบ สิ่งไหนไม่ทราบก็ไม่ต้องไปพูดไปคุยนะครับ มันไม่มีประโยชน์นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใด ฟังคลิปนี้ชมคลิปนี้อยู่ก็ฝากให้กำลังใจกันด้วย ส่วนลูกค้าท่านใดที่ซื้อขลุ่ยผมนะแล้วไม่พึงพอใจนะ ก็ติดต่อคืนมาได้นะครับ ท่านใดไม่ชอบก็ไม่ต้องมาติดตาม ท่านใดไม่สนใจ ดูไม่ดีท่านก็ไม่ต้องมาซื้อ ท่านอย่ามาซื้อขลุ่ยเพราะเห็นว่าขลุ่ยผมถูกนะฮะ ท่านไปซื้อของแพงๆนู่นนะครับ ไม่พอใจก็ สายกันเต็มที่เลย แต่ของผมนี่ผมบอกเลยนะ ถ้าซื้อขลุ่ยผมไปเนี่ยไม่ดี ติดต่อมาที่ผมนะ อย่าไปติดต่อไปที่เขา มันไม่มีประโยชน์ เอาไปให้เขา เขาก็ไม่ได้คืนตังค์ให้ท่านหรอก ติดต่อมาที่ผมมีคนต้องการขลุ่ยผมอีกมากนะฮะ บางคนต้องรอถึง 5-6 เดือนนะครับ ถ้าท่านคืนมาเดี๋ยวผมก็นำมาปรับแต่งนะครับ และแจ้งลูกค้าก็ขายในลูกค้าในราคาอีกราคาหนึ่งได้นะฮะ ผมไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการขาย ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับยอดขายนะครับ แต่การกระทำ อย่างนั้นทำให้ผมมีผลกับชื่อเสียงและความเสียหายทางธุรกิจผมอย่างรุนแรงเลยนะครับ <laughs> อย่าไปทำวันหนึ่งถ้าผม ทนไม่ไหวแล้วผมจะฟ้องทั้งคนที่ส่งไปให้อะไรร่วมกันหมดเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ยังนะครับ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ 1 ขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ